ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ แนวทางฮานอยนะครับวันที่ห้านะครับ ก่อนจะชมวันที่ห้านะครับดูวันที่สี่ก่อนนะครับ วันที่สี่นี่ เข้าไอ้ สองเก้านะครับเป็นตัวกลับนะครับเข้าสองเก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้นะครับผม ของเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ เข้านะครับ มาดูของ มาดูของวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับผม วันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับห้าพฤศจิกาหกสี่นะครับผม นี่ครับ เลขสูตรที่ตัดออกมานะครับก็จะมี เลขแปดเลขหกเลขสองเลขเจ็ดแล้วก็สามแล้วก็แปดแล้วก็หนึ่งนะครับผม มาดูนะครับผม นี่ดูนะครับวันนี้ สองเด่นสองนะครับเด่นสองเด่นหกนะครับวิ่งเจ็ดนะครับผมวันนี้นะครับ เด่นสองเด่นหกวิ่งเจ็ดนะครับ ก็จะมีสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งนะครับผม สองสามนะครับสองสาม สองหกนะครับ สองหกนะครับ สองแปดนะครับ หกเจ็ดนะครับผม หกสามนะครับสามเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ แล้วก็แปดสามนะครับ สองเจ็ดนะครับผม เลขชุดกันนะครับสองสองนะครับ สามสามนะครับแล้วก็หกหกนะครับเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะครับผม นี่นะครับ ก็เน้นๆนะครับเน้นเจ็ดแปดนะครับผมวันนี้ เน้นเจ็ดแปดแล้วก็ หกเจ็ดนะครับ หกสามนะครับเน้นๆนะครับแล้วก็ ตัวกันนะครับตัวกันก็ ตัวเน้นนะครับ นี่นะครับ หกเจ็ดนะครับแล้วก็ สามนะครับ สองสามนะครับ แล้วก็ สองสองนะครับ ตัวกันนะครับนี่ครับ แล้วก็ <coughs> สองเจ็ดนะครับ กันนะครับตัวกันนะครับผม ถ้าชอบก็ กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ทำมา เพื่อสนับสนุนให้เล่นการพนันทุกไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ จากผู้ใหญ่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แนวทางฮานอยวันนี้นะครับวันที่ห้าทับหนึ่งหนึ่งหกสี่นะครับมาแบ่งปันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้า ใช่ก็กดแชร์นะครับฝาก กดไลค์กดติดตามเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ